อันนี้ เป็นที่ของเสือดำค่ะ
เอ้ยอยู่นู่นมันนอน มันนอน
ไหน เจอไหมแล้ว
มันนอนอยู่ตรงนั้น
สิงโตขาว
สิงโตขาวเหรอ
หนูไม่เห็นเลยมันบังอ่ะ
เออสิงโตขาว เอาเขานอนลูกเขาไม่นั่นไงนั่นไงใน
น่ะอุ้ยสองตัว
ต้นไม้น่ะ
สองตัว
เขาไม่ลุกเขาไม่ลุกเขาไม่ลุก
หมีเหรอ
นั่นไงคะนั่นใครคะ
หมีเหรอ
เสือลูก
สิงโตขาวเออเสือขาวเสือขาวโอ้แสดงว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะเนี่ย
เขานอนพักผ่อนลูก
เห็นไหมเขานอนเขานอนเขานอน เราอย่าไปรบกวนเขาเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะตกใจเดี๋ยวเขาจะข้ามมา
เออ ฟ้า
ข้ามมาแล้วก็
ที่อยู่ก็กว้างขวางเนาะ กว้างขวางแต่ว่ามีตัวเดียว
ไม่เอาดีกว่าสอง
สองตัว
มา
ข้างๆกัน
ว้าว
นั่นดูเฮ้ย
เป็นตายาก
อันนี้ตรงนั้นด้วย
<laughs> ว้าวป๊บสร้างขึ้นเครือป๊บเสือขึ้นกกไม้
เฮ้ย เฮ้ย ดูปากมันอะปากมันอะ
ไปจอดสักไก่เลยเนาะ
ปากมันทำอย่างเงี้ย ป้าไอ้ตอนนั้นปากมันทำอย่างเงี้ย
เออ ญาติพุ่นน่ะ
ไปไหนแม่ลูกไปไหนแม่ไปไหนเนาะ
I'm so brave.
บอกไปไปลงไปเบิ่ง
ลองไปดู
ลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งลงไปเบิ่ง
ไปดูน้องฟ้า
ลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งเสือของแท้ เสือของแท้
Closer, Papa.
ว้าวโอ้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 
ตัวใหญ่อ่ะ
ว้าว
I'm so brave.
ของแท้ สองตัว
Huxley, don't get too close. You want me to hold him? No, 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 no.
ว้าว มีปลาด้วย
Oh, look, they're giving her some chicken.
โอ้โห
Look at that.
โอ้โห
I know, it's terrible. ดูดูมัน
โชว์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 
เดี๋ยวมันจะกิน
อ้าว
มันจะเอาอาหารนี่นะงับ
อ้าว
มึบ
ฮึบ เอ้า
หนึ่ง
ว้าว
โน่นโน่นตัวนั้น
โอ
ตัวโน้นอยู่ข้างบน้อ่ะ
Are they coming here?
โอ้ยเล่นน้ำอีกพุ่นนะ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 หมุนน้ำอีกเพิ่นหมุนน้ำอีก
กลืนหรือยัง
เรียบร้อย
คำเดียวเดี๋ยวเขาจะให้ตัวอยู่ข้างบน
Are we giving them out again?
กะเลยทามันกระโดดน้
นั่นๆพี่เขาจะปล่อยไก่มาอีกแล้วพี่เขาจะปล่อยให้ตัวนี้ ตัวนี้รออยู่รออยู่ ตัวข้างบนรออยู่
ตัวเบ็ดใหญ่
คะ
Anybody
ดีไหมลูก
กินคนคำเดียว
เฮ้ยตกใจ <laughs> เออ
So heavy, so strong.
And they're so strong.
The knife cannot hurt them that they're not gonna feel hurt.
Oh, here comes another one.
มาแล้วมาแล้วอาหารของ มาแล้วโอ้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  ว้าว
That's how strong they are.
เอามือสาวไว้ด้วย
โอ้ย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 ยังคาบอยู่ยังคาบอยู่
จับ
ยังเออเออเออ เอ้ยยังคาบอยู่ยังคาบอยู่ขย้ำแล้วขย้ำแล้ว เออ
I'm gonna hold you tight.
กระดูกมันบ่ โอ้มันหมากเล่นน้ำเนาะเสือกันเนาะ
Huxley, yeah.
โอ้โหเฮ้ยถ้าเห็นอยู่ในป่าเห็นในเฮ้ย
Please start
เขาจะเล่นทัน
These are real.
เฮ้ยกองไม้มัน ขึ้นได้ได้หำนั่นน่ะ
Oh, he's got the balls. They're both men.
There's are brothers.
Oh,
เข็ดเซเว่อยู่บ้านนี่เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
oh, it's another one.
ว้าว โอ้โหมาใกล้คนมาใกล้คนอุ้ยเพิ่นให้มาใกล้เฮาได้เลยเนี่ยใกล้ชิดใกล้ชิดใกล้ชิด
She looks they're strong,
โอ้อันนี้ไม่เขาไม่ต้องกระโดดเอามาให้ใกล้ๆให้ถ่ายรูปใกล้ๆ
so big.
แน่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  เออ
Oh, that's like
อืม
it's
คาบเอาโบเบิดเลย คาบเอาโบเบิดเลย
Real real.
อื ม
Come on, bro. There's still chicken on there.
โอ้ยบ่เหลือ
เออมองว่ากูจะได้กินไหมสันตัวนี้คุณมองได้เนี่ย
แล้วแบบดินแดงมัน
เออ เออเพราะว่าคันนั่นมากก็กินคันนี้มากก็กินเนาะ
They really like to shading on people, but let's go.
ฮะ
They really like to what?
Shading.
Shedding?
I don't want to go
Chase people.
One.
มารอบ
นี้ได้ใกล้ชิดเสือ
Right. Oh, no, no, no. We're not getting down here. Huxley, come on. Come on.
มันเดินโชว์เฉย
อืม
Yeah, okay, is it going to go get more?
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดินโชว์เฉย
เออ เออเออยังไม่อิ่มบ่เอ้าโดดอีก เว้ยเห็นอยู่ในป่าเห็นได้เฮ้ยเฮา น้ำเลิกซ้ำไหนฮะเนี่ยนะ
ได้ครับ
น้ำเลิกซ้ำไหน
โอ้ท่วมหัวครับ
โอ้ ท่วมหัวเลยเนาะน้ำเนี่ยเนาะ
อย่าไปใกล้นะลูก
นั่นไงลูกตัวดำๆอ่ะ
เสือดำเสือดำ
เออเสือดำ
เสือดาวเสือดำ
เสือดาวเสือดำ เสือดาวกับเสือดำ
เสือดำเสือดำพี่น้องเสือดำ
Look at that.
I don't know.
อุ้ย
Unless he's going. Oh, and there's another panther down there.
อยู่ห่านผู้ในเสือดำก็ได้
เสือดาวอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
โอ้ อ๋อนี่มันมีเสือ
จ้านอนอยู่นั่นน่ะเห็นไหม
นี่นะเสือเสือเบงกอลหรือเสืออะไรตรงนั้นนะ
เสือดาว
เสือดาวกับเสือดำอยู่ตรงนี้น่ะ
เสือดาว
เสือดาวอยู่ข้างล่างเสือดำ
เออ
เออ
อยู่ข้างบน
อะไรนะที่มันหอมหอมน่ะอะไรนะ
หอมมากหอมใบเตย
เออหอมเหมือนหอมกลิ่นใบเตยกลิ่นอะไรนะ
เหรอ
จิงโจ้แดง
เดี๋ยวมันก็จะกระโดดให้ดู
เอ๊ะมันกระโดดมันเดิน เอ๊ะ
ยกสองขา ยกสองขา จิงโจ้จิงโจ้ kangaroo kangaroo
It's the girls.
เดี๋ยวมันก็เต้นดิสโก้ให้ดู
Hello, kangaroo.
โอ้โหโชว์ยืนโชว์ยืนโชว์
Bye-bye, kangaroo.
หางยาวมาก อันนี้แคนการูเล็ก หางยาวมาก
ขณะนี้เราก็จะไปชมอะไรกันคะจงขวัญเราจะไปชมอะไรชมนกไปไป โอ้โหไปข้ามไปเลยข้ามไปเลยเลยรองเท้าเปียกรองเท้าเปียก ไป
ข้างบน
จะขึ้นเหรอคะเอาไปขึ้น
หนูเป็นคนนำหน้านะ
ค่ะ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  โอ้โหน้องเคยมาแล้วใช่ไหมคะ ไปไป มาขึ้นมาแล้ว เออน้องจอมขวัญพาขึ้นทางนี้เออมีแต่ขี้นกขี้อะไรใช่ไหม ไปไปเดินเดิน go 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 เอามามามา มามาลูกอย่ากระโดด อันนี้โซนดูนกพี่น้อง นี่ไง
เอาไม่มีเลย
นี่ไงนี่ไงนก นี่ไงนก
ไปลงไปเถอะ
เออ
ลงไปไหม
ไปจอมขวัญ
ไปดูนกตัวอื่นอยู่ตรงนู้นน่ะ
ลงทางเดิม ลงทางเดิม
นกกระจอกแค่นกคาโซวา
เออ นกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นกอีมูนกเพนกวินจับกับ
อันนี้ป้าเห็นหมดทุกนกแล้วนะจอม ใบพลูโอ้ยระวังดีๆลูกช้าช้า ช้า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 ๆลูกไม่ต้องรีบ ระวังมือแล้วลูกไม่ต้องไปจับราว จับมือน้องหน่อยใบพลู เดินช้าๆลูกไม่ต้องรีบ
ยังไงเขาก็จอดรอเราอยู่
โอ้เขาให้เวลา
ให้เวลาดูตั้งเยอะ
20 นาที
แค่20 นาทีก็เยอะนะ
ไป นี่มาดูนะแก้ว มาคอย นี่นกนกพี่น้องนก ว้าว นกสวยเหมือนบ้านลุงเสือเลยอะ โอ้ยสวยเหมือนบ้านลุงเสือเลย โอ้ยนกงามงามแต่พี่น้องอยากให้มาเที่ยวมาชมมาเด้อค่ะสวนสัตว์อุบลค่ะสวัสดีค่ะ